สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามผมทางช่อง YouTube และผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ออกหมายครับ หมายต้นก้ามปู บางไทรครับ อยู่ข้างศูนย์ศิลปาชีพบางไทรครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันครับ ที่ดินส่วนบุคคล ขอสงวนสิทธิ์การใช้ครับ ทางเข้าครับ ทางเข้ามาก็ถนนครับ แต่จะเข้าได้เฉพาะมอไซค์ครับ ส่วนรถยนต์จอดไว้ด้านนอกได้ครับ
ตำแหน่งผู้อยู่ฝั่งหนึ่ง
บรรยากาศด้านในครับ
มันกระโดดนี่
ร่มรื่นครับ
รู้ศิลปาชีพบางไทร
วันนี้ไม่มีผักครับ หน้าหมายโล่งครับ
เลยขึ้นมาอีก
นี่ก็จะเป็นน้าๆที่เขามานอนคืนครับ
เขาเอิ้นอิหยังว่ากบอ่ะ
นี่ครับต้นไม้ร่มรื่นดีครับ วางเบ็ดได้เยอะครับ บรรยากาศสวยงามครับ หมายแม่น้ำเจ้าพระยาต้นก้ามปูครับ
ซื้อ กาแฟให้ผมกระป๋องนึงเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้เดี๋ยวผมจะออกไปรับ อยู่ไหน
กำลังจัดเตรียมเบ็ดครับ
โอ้ฮัน วัดช้างใหญ่รู้จักไหม
เบ็ดลงได้หลายคันครับ ลงได้เป็นร้อยครับ
เลยวัดช้างใหญ่ร้อยทางซ้าย
ถ้าทำที่วางดีๆ
ห้ามเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ลงได้เยอะครับ มากันหลายท่านครับวันนี้นานา เอาละครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับนาโจ้ ปั่นมาแล้วครับ จะมีแต้มมีตัวไหม มาลุ้นกันครับ ตึงมือครับ เข้ามาแล้ว ครับตะโกกสายแว้น สังกวาด เราไม่ใช่ตะโกกครับ สังขวาด เรือขายก๋วยเตี๋ยวครับ ตะโกนสั่งได้ครับ แต่ไม่รู้จะจอดหรือเปล่า
แต่ว่าใส่ไปใส่มาเดี๋ยวมันก็เป็น
มีอาการครับ คันของนาโจมีอาการ รอซ้ำครับ จะซ้ำไหม ไม่ซ้ำครับ เงียบแล้วครับ
ใจเย็น
ไปแล้วครับนะโจ้ วัดแล้วครับ จะอยู่ไหม ตึงวะตึงวะ
นักนักนัก
อัดมาครับ ตัวที่ไหนเนี่ยตัวที่ไหนตัวที่สามหรอวะ
โอ้ตัวที่หกแล้ว
โอ้โหขึ้นไปไกลแล้ว เอาตัวที่หกครับ
นับมานะเว้ยนับพวกได้
ยกวะยกวะ โอเค เริ่มท้ายรถของเรา
ว้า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 มันต้นฉบับ
มันสิบ่ทันปลานี่ไหม
เอาไปเร็วๆแล้วเร็ว
เออ กินอยู่ท้องคู่เดียวแถววะ <laughs> มันอยู่ที่ผู้เดียวแท้
เกินไปเท่านะ
สวย ยกเลยยกเลย สวย
แต้มที่7ครับ
ไม่เก็ต
รุดไปซี
ไปเองสีนี่วะ
กระทิงหางแดง
ถ่ายไม่ทันตอนกินเบ็ดครับ เนาะ โอ้แปลกว่ะ
ปกติมันจะเป็นลาย
มันจะเป็นสีดำ
เหลือง
สีแดง
ครับคนได้ครับ
เนาะ
มันบ่สิได้ง่ายๆ <laughs> สีสีสิ บ่มีเลยเหรอไปบ่เคยเห็นเลยนะ
เคยเห็นเพิ่งครั้งแรกที่เคยเห็น
บอกว่าซ้ำนี่
กระทิงไฟ
บอกหรอมั้ง
ใส่ถุงยางอะ
เห็นปะ
เห็นเห็น
ได้
ทิ้งไฟแม่น้ำ
กระทิงไฟแม่น้ำครับ โอเค อยู่ปะ ตีตักตีตักแล้วเบียดเบียดเบียด
กระช่างกระช่างกระช่างตัก
ที่ตักที่ตักโอ้ อยู่วะ อ๋ออยู่นะ
มาครับมาแล้วครับ
ปลามาน้อยครับ ตักนะตักนะ เออสวยงามครับ
มาแล้วครับ โอ้ยปลามา ใช้ได้ครับใช้ได้ ใช้
ปลามาน้อย มาน้อยเว้ย
ฮือฮากันน่าดูเลยแต้มแรก
โอเค
มันจ้าซะเหลือเกิน
เกี่ยวหรือกิน โอเคครับ โอ้ เอาวัดครับ
เนี่ย
โอ้ดีก็มาครับ <laughs> ยังก็มึงเนี่ย
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
โอ้ ยัว เกี่ยวเลย เดี๋ยวเอาไปเอาปลาขึ้นมาก่อน เฮ้ยตักเลยน่าตักไหมนะ
ได้เยอะได้เยอะ ผมหน่อย
โอเค สวย
Wow.
ปลาตะโกครับ เมนูมื้อเที่ยงครับ ปลากระทิงต้มยำครับ เบียดได้ปลาวะ
ตักอยู่บ่ กินอะไรเนี่ย
ปิดปลาปิดเบรกนะ
กินเบียร์เนี่ย
เอาละครับ น้ำบีด อยู่วะ
ตัวไหนอยู่วะ
อยู่วะ อยู่
กำ
ยกเลยยกเลย สวยงามครับมึงหันมาทางกูพี่เบ
อ๋อ ปลาน้อยปลาน้อย
สุดยอดแล้วครับ พอดี น้ำบีด เอาละครับ โอ้โหตัวใหญ่ครับ ไซส์สวยตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่ว่ะ สวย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  ไซโลครับ ยอดเลย ว่างเลยว่างเลย งมันดิดมา สวยงามครับ
กินทีๆครับ ช่วงเย็นกินเรื่อยๆ
ครับ
ปลาเข้าตอนเย็นครับ ช่วงบ่ายๆปลากินดีครับ
โอ้โห หมันอยู่ผู้เดียว
หมานอยู่ผู้เดียวเนาะ ข้าวครัว
นี่
บ่ขวได้บ่ครับ
เสียง
นะ
บ่ขวได้บ่
บ่ได้บ่ขัวใส่บ่ได้ครับ
ยึงครับ
มึงบ้าหรือเปล่า
นะครับ นัว
ซื้อไม่เหมือนเลยเด้อ
อีโนโมโตะ
ใส่หน่อยใส่หน่อยสบายสบายครับผม
ใส่พอดีครับ พอดีผมกับมันเนี่ย
น้ำปลากับซื้อไม่นะ <laughs> เจ้าปลาแดกปลาตะเกียน
ปลาแดกครับผม ใส่ลงไป ช้อนหนึ่ง ครึ่ง ว่ายน้ำปลา
นี่
น้ำปลาเล็กน้อยฮะ
ผักย่างตามยาครับผม
ต่อไปก็หอมร่วมครับ ใส่พอดีซอยใบมะกรูดใส่ไปแล้วอีก ใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้ว โคเล่โคเล่เลยครับมัน อุ้ยความกล้วยไข่มดแดง
ได้ข้าวหมูแดง
มามามา
เสียครับเสียครับ
โอ้โหครับ สวยยอดสุดยอดครับ กระบัง
ระวัง
นี่ครับน้ำบีดครับ โอเค เออ
ดัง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 ห้องดังดังดัง
เนี่ย ต้มปลาครับ ลาบปลา ย่างปลาครับ
เออ
นี่ครับเชฟครับ โอเคเดี๋ยวให้ตะ เดี๋ยวถ่ายคลิปสดวัดเลย มาแล้วครับ มา
ไซโลครับ ไซโลไซโล
ใสสวยครับ
แม่ตายบ่
มีอยู่เบียดเบียดเบียดมาทางเบียด
มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ครับ อะไรเอ่ยตะโก ใหญ่ครับใหญ่
ยกรถมันปั่นเหรอ
น่าจะมีโล อ้าวเข้าไทยครับโอ้โหชัวร์แล้ว
สวยงามครับ
ขอกินตอนกินข้าวเที่ยงนะครับตอนกินข้าวเที่ยง
ก็มันมืดแล้ว
ปล่อยยกไปเลยยก
พูดไงวะ
ขึ้นไปถึงหมด
นาออดครับ มาตอนเย็นครับ ยังโมงเหรอปิด
5 โมงครับโอ้เท่เลย
5 โมงเย็นครับวันนี้
ละออดมาอีกแล้วฮะโอ้โหเจ้ามีเขาหมานอยู่คนเดียว โอ้มาทีหลังละหมานกว่าเพื่อนเลย
นี่ ตัวเลย
กี่ภาคหรือบริไทยเลย
คุณนี่ตัวสะโจ้อ่ะ
คุยกับเมีย
ตายเพราะอะไร
ไทยบริไทยเลยภาคเลย
โอ้ยเป็นตัวนี้ตัว
เอา เห็นตัวแล้วครับแวบๆโอ้
เห็นตัวแล้วครับสวยๆครับ
โหครับไซส์4 โลครับตัวนี้ครับ
โอ้มีไงโหด
ขึ้นมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ สู้เอา
มาแล้ว โอ้โห
สวยงามครับ
สุดจัดประหลัดขิกเลย
ไซโลครับ
จะภาคไปจะซื้
โล เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
อเลยบริไทย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
นี่ครับสรุปผลงานวันนี้ครับ
ขอบคุณทุกการรับชม
งานมื้อนี้ครับ
หลังจาก
ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
หลังจากที่เฮ็ดกินแล้วบาท
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเราจะไปตกปลากันที่ไหน
พอดีอยู่ดีกินกันอยู
ฝากกดติดตามด้วยนะครั่บ สวัสดีครับ
ทีมงานเฮา
จบ